รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านคุณตาเหมานะครับ ก็พอดีมาดูแปลงหญ้านะครับ ก็เลย แวะเอานกนะครับ มาให้คุณตาเหมา ครับ ก็ว่าเอามาเพื่อแกนะครับแกชอบ อยากจะกินนะครับ นกป่าครับก็เลยเอามาให้แก นะครับ ก็ได้ถือโอกาสมาดูพลายหนุ่มเสกนะครับ แต่คุณตาไม่อยู่นะครับ ก็เลยไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นะครับ อยู่ไกลๆถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบนอก นะครับ มาถึงก็มาดูข้างบ้านพลายทองเงินนะครับ ว่า ฟ้าลงเมื่อคืน ก็ค่อนข้างที่จะ เกือบโดนช้างไปเลยครับนี่ เราก็อยู่เข้าใกล้ไม่ได้ครับต้องอยู่ไกลๆเลยนะครับ นี่ครับพลายหนุ่มเสกตกมัน ช้างตกมันนะครับ ดูนะครับ ก็จะได้กลิ่นช้างตัวผู้มาจากพ่อควานก็จะยกมือสูงๆนะครับ ให้เห็นว่าโอ้นี่แหละ ข้าตกมันอยู่อย่ามาใกล้นะ ครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เป็น นะครับที่ใส่โซ่ขานี่ก็เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ คลิปเราก็จะให้ชมเพื่อการศึกษาว่าช้างตกมันนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมีน้ำมันไหลออกนะครับ ตรงลึงนะครับ ตรงองคชาตแล้วก็ ตรงขมับนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอ้อยให้กินก่อนนะครับ ลองขอกินนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้เขากินก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ มาถึงถิ่นแล้วก็ต้องหาของให้เขากินนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ เราก็ ใช้วิธีซูมนะครับไม่ให้เขาใกล้นะครับ นี่นะครับน้ำมันก็จะไหลตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ครับตกเป็นทางนะครับ เปียกขาเลย กลิ่นก็จะฉุนนะครับ ปกติแล้วเราก็จะ คุ้นเคยกับพ่อหนุ่มเสกดีนะครับ ทรัพย์มงคลก็จะมาอยู่กับพ่อหนุ่มเสกประจำแต่ก่อนไปงานออกงานนะครับ ก็จะเป็นนิสัยดี วันนี้คุณตาไม่อยู่ก็เลยเอานกไปแช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวจะโทรบอกนะครับ นี่นะครับแวะมาดู พระเอกของเรานะครับ พ่อควานอยู่ตรงนี้นี่กลิ่นชึงเลยนะครับกลิ่น นะครับ ก็เห็นว่าประมาณ3 เดือนนะครับตกมันนี่ บรรยากาศนะครับถ้าคนไม่เยอะไม่เป็นไรนะครับ ดูรอยขุดนะครับใช้งานแทงดินนะครับ นี่นะครับ ใช้งานแทงดินนะครับเพราะว่าน่าจะปวดขมับนะครับให้น้ำมันออกนะครับแทงให้น้ำมันออก นะครับนี่ ก็ รับชมกันเงียบๆนะครับพูดดังไม่ได้นะครับเนาะ ก็ช่วงเช้าจะพากันมาเก็บขี้ทุกวันนะครับแต่วันนี้ผู้ใหญ่มายังไม่มานะครับ เราก็มาถ่ายให้ชมนะครับไว้โอกาสมาแล้วนะครับ ให้ FC แม่ๆช่องพลายทรัพย์มงคล ได้รับชมกันนะครับ เพราะควานว่าหมดนี้นี่น่าจะขออีกนะครับ คิดดูแล้วนะครับ เมื่อวานก็ฟ้าลงนะครับตรงพลายทองเงินนะครับ ดีนะครับที่เคราะห์ดีที่ช้างไม่เป็นอะไร นะครับเนาะก็ลงไปต้นไม้นะครับที่แสงเมื่อวานนี่ค่อนข้างจะน่ากลัว ที่นะครับที่ไม่ผูกช้างไว้ในต้นไม้ใหญ่ไม่งั้น เจอดี อาจจะลงโดนช้างได้นะครับ พ่อควานก็พูดเบาๆนะครับไม่กล้าพูดดัง ครับเพราะว่าพ่อนุ่มสีขันมาทางนี้แล้วครับ ค่อนข้างที่จะโยกมาแรงเลยนะครับ น่าจะขออีกนะครับ โยกหัวอย่างนี้น่าจะขออีก นะครับขออีกแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องเอาหญ้าให้กินอีกนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเราไม่กล้าทานนะครับเดี๋ยวครับพ่อเดี๋ยวแป๊บนึงครับ <laughs> นะครับเมื่อกี้พอดีเห็นกองอ้อยที่เขาตัดปลายไว้พอดีนะครับตรงนั้น ก็เลยเอามาให้พ่อใหญ่กิน นะครับนี่ กินไปเลยครับพ่อใหญ่นุ่มสีก ก็ลูกหลานมาขอถ่าย คลิปก็เป็นกรณีศึกษาช้างตกมันเนาะ นะครับ ให้แม่แม่ FC ได้ชมกัน นะครับนี่นะครับ ถ้าไม่มาเก็บขี้นะครับก็จะไม่ทำอะไรใส่นะครับเพราะควานไอ้ ตามเอาไว้งั้นนะครับ ถ้าคนจะมาเก็บขี้นะครับถึงจะมีอาการกระโดดใส่อย่างรุนแรง แต่ถ้ามาอยู่เฉยๆเงียบๆโยนหญ้าให้กินจะไม่เป็นไรนะครับข้อความก็ จำคำที่คุณตาหมอพูดนะครับก็เลยมาถ่าย นี่ ตาเข้ามาตอนไหนนี่ บอกเกด้วยเอานกมาให้อยู่ในตู้เย็น นก นี่นะครับ เราก็ยืนแบบนิ่งๆเลยครับแบบไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับ เดี๋ยว พอพลายหนุ่มสีกินหมดนี่ น่าจะ หันมาขออีกแน่นอนเลยครับ <laughs> ใส่จะอ้อยเขาจะหมดพอดีนะครับวันนี้ เราคืออยู่ด้วยกันเป็นมิตรกันนะพ่อนะ พ่อพลายนะครับ เราคืออยู่ร่วมงานกันนะครับก็ อย่าถึงกับเกลียดชังกันเลยนะครับเดี๋ยวก็จะโยนต้นน้อยให้กินบ่อยๆเนาะพ่อเนาะ นะครับ งาค่อนข้างที่จะยาวเลยครับ ก็เห็นว่างาแตกไป3ท่อนนะครับเพราะว่ากระโดดชนต้นไม้ใส่ คน นะครับทีนี้ก็ฝั่งนู้นก็จะใส่เป็นยางรถไว้นะเพื่อป้องกันการถลก นะครับป้องกันการถลก นี่เขาเรียกว่าออกน้ำมันแดงนะครับถ้าโทรศัพท์มันนี่นะครับขมับดูขมับนะครับ นี่ตรงขมับนะครับออกน้ำมันตรงแก้มนะครับนี่ดำๆนะครับข้างตาเนี่ยนะครับคือน้ำมันที่ไหลออกมา ก็ขวานว่าเดี๋ยวขออีกแน่นอน น่าต้องมีอีกชุด อ๋อมาแล้วครับจะมาเอาตรงนี้แน่นอน เอามาใบนี้ครับอ๋อยืดเอาจนได้เลยนะครับ ดูแล้วครับ เดี๋ยวมีขอครับเดี๋ยวมีขอ <laughs> นาน ว่าแล้วครับ เดี๋ยวจะให้อีกสักชุดนะครับเพราะ นอกนั้นแล้วพอแล้ว อ้อยหมดพอดี นี่ก็ให้เป็นชุดที่3แล้วนะครับ พอแล้วนะพ่อนะหญ้าจะหมด อ้อยเขาหมดนะครับนี่ ก็ให้กินอ้อยนะครับน้ำมันไหลออกนะครับ น้ำมันลิงนะครับไหลออกติ้งๆเลยครับนี่คือน้ำมันช้างตกมันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับติ้ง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 หยดเลยนะครับ ก็ถือโอกาสมาเยี่ยม พี่ๆนะครับก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโรโด นะครับโดยดีเสมอมานะครับก็ กับคำพูดคำหนึ่งใดนะครับที่พ่อควานพูดไม่เพราะสนอหูก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็เพื่อกรณีศึกษาในการตกมันนะครับช้างตกมันนะครับต้องใส่โซ่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับไม่ได้ทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับ ก็ฝากคลิปนี้นะครับมาให้แม่ FC ด้วยนะครับสวัสดีครับ